สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูบทวิเคราะห์สำหรับทองคำอาทิตย์หน้าวันจันทร์ที่ สิบ ถึงวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เรามาดูก่อนว่าอาทิตย์ที่ผ่านมามีการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูว่าราคาทองคำมีความสอดคล้องกับตัวเลขเศรษฐกิจอย่างไรบ้างนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ราคาก็เริ่มต้นจากโซนนี้นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วในวันจันทร์นะครับ ช่วงเวลา สามทุ่มก็มีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ออกมา ซึ่งก็ลดลงมาเล็กน้อยครับ จาก สี่สิบหกจุดเก้า มาเป็น สี่สิบหก แต่ด้วย sentiment หรืออารมณ์ของตลาดก็ทำให้ราคาทองที่ขึ้นมาที่โซนแนวต้านที่เราให้ไว้นะครับ หนึ่งเก้าสามสอง หลังจากนั้นวันอังคารก็ไม่มีอะไรนะครับ วันพุธก็มีประชุม โอเปก นะครับ แต่ราคาทองคำก็จะมา drive ในตัวเลขวันพฤหัสนะครับ เป็นตัวเลขอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ที่ตัวเลขออกมาดีเกินคาดก็ทำให้ราคาทองคำจากโซน หนึ่งเก้าสามสอง โซนนี้นะครับ ถูกทุบลงมาที่ โซนประมาณ หนึ่งแปดเก้าสอง โซนนี้นะครับ ตัวเลขสำคัญที่ออกมาในวันศุกร์นะครับ จากตัวเลขคาดการณ์ สองแสนสองหมื่นสี่พัน อัตรานะครับ อ่า แล้วก็ตัวเลขก็ยิ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้อีกนะครับ ก็คือลดจาก สามแสนหกพัน ลงมาที่ สองแสนเก้าพัน เลยก็ทำให้ราคาทองคำที่อยู่ด้านล่างถูกฉุดดึงขึ้นมาที่โซนเดิมครับ หนึ่งเก้าสามสอง ตัวเลขที่เคยให้ไว้นะครับ ภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เคลื่อนไหวประมาณนี้นะครับ ต่อมาให้เรามาดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ ภาพใหญ่ของราคาทองคำในกราฟ Day ว่าราคาทองคำอยู่ในโซนไหน จากที่ดูในกราฟภาพที่เราเห็นเราจะเห็นได้ว่า เรายังอยู่ในเงาของ trend line เดิมนะครับ ตั้งแต่โซน หนึ่งหกหนึ่งหก ขึ้นมา หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ราคาทองคำก็หลุด trend line โซน หนึ่งเก้าสามสอง ลงมานะครับ ดังนั้นแนวต้านที่สำคัญที่เราใช้ตอนนี้ ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาราคาทองคำก็ขึ้นไปทดสอบหลายรอบ แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสามสอง ดังนั้นโซนนี้ก็ยังมองว่าราคาทองคำก็ยังอยู่ในโซนของการปรับฐานที่อยู่ในกรอบเส้นสีเหลืองนี้นะครับ เป็นกรอบอุโมงค์ในเส้นสีเหลืองนี้นะครับ ที่เป็นอุโมงค์ชี้ลงมาตราบเท่าที่ยังอยู่ในกรอบนี้เราก็ยังเน้นเทรดหน้า sell อยู่นะครับ เด้งขึ้นไปที่โซน หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็หาจังหวะเข้า sell นะครับ ยังอยู่ในภาพรวมประมาณนี้นะครับ เราก็ยังมองว่าทองคำก็ยังคงปรับฐานลงต่อนะครับ ยังไม่มองว่าทองคำจะตีกลับหรือจะขึ้นมาเทรดเป็นหน้า buy อีกครั้งนะครับ จนกว่าราคาจะยืนเหนือเส้น หนึ่ง เก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ขึ้นมาได้นะครับ เบื้องต้นเราก็ยังดูเส้นนี้อยู่ สำหรับกลยุทธ์การเทรดอาทิตย์ที่จะถึงนี้เราควรวางกลยุทธ์อย่างไรนะครับ ให้เรามาดูแนวรับและแนวต้านที่ทองคำทำไว้นะครับ ในโซน หนึ่งเก้าสามสอง โซนนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามสอง ตลาดได้ทำ แนวรับแนวต้านไว้โซนนี้หลายจุดนะครับ ดังนั้นแน่นอนว่า ตลาดก็ยังจะใช้ หนึ่งเก้าสามสอง เป็นแนวต้านสำคัญต่อไปนะครับ อย่างไรก็ดีให้เผื่อแนวต้านขึ้นมาถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เพราะว่าตลาดก็สามารถที่สวิงขึ้นมาถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แล้วสามารถที่ลงต่อได้ ดังนั้นจุดที่เราที่ตั้ง stop loss ก็ควรใช้เลข หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ที่จะเป็นจุดจำกัดความเสี่ยงของเรา หรือไม่ก็รอให้ราคาที่กลับมาเทรดเหนือเส้น trend line เส้นนี้นะครับ เหนือเส้น trend line เส้นนี้ แล้วก็ เทรดเหนือขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็จะมองว่าราคาก็กลับตัวจากขาลงกลับมาเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นตราบเท่าที่ยังอยู่ใต้เส้น หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เราก็ยังมองในมุมมองเดิมนะครับ คือทองคำก็ยังจะปรับฐานลงต่อนะครับ ลงต่อถึงไหนลงต่อในจุดแรกก็มองที่เส้น trend line นี้ที่เขาทำไว้นะครับ จุดที่สองก็คือ low เดิมครับ หนึ่งแปดเก้าสาม นะครับ หนึ่งแปดเก้าสาม โซนนี้สำหรับอาทิตย์หน้าก็อยากให้ดูภาพประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตราบเท่าที่ยังเทรดใต้เส้น หนึ่งเก้าสามสอง เก้าสี่ศูนย์ ก็ยังมองว่าทองคำก็ยังจะ sideway ปรับฐานลงต่อนะครับ ก็ยังไม่ให้มุมมองว่าทองคำจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่อย่างใดนะครับ จนกว่าจะกลับมายืนเหนือ หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็มีแนวต้านด้านบนนะครับเผื่อไว้ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถ้ายืนได้นะครับ ก็มองแนวต้านที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็แนวต้านสำคัญที่เราควรดูไว้นะครับ ตลาดจะยืนยันขาขึ้นแน่นอนต้องสามารถยืนเหนือ หนึ่งเก้าแปดห้า ได้นะครับ ภาพรวมสำหรับกลยุทธ์การเทรดของเราอาทิตย์หน้าก็ประมาณนี้ครับ มาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ตัวเลขวันจันทร์ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรวันอังคารก็เช่นกันครับ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็มาดูตัวเลขสำหรับวันพุธก็เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งจะมีตัวเลข ซี พี ไอ ครับ แล้วก็ Core พี ซี ไอ ตอนช่วงเวลาทุ่มครึ่งนี้นะครับ แล้วก็วันพฤหัสเวลาทุ่มครึ่งเวลาเดียวกันนี้ก็จะเป็นตัวเลข Core พี พี ไอ สองตัวที่ออกเวลาทุ่มครึ่งสำหรับวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับ ออกเวลาสามทุ่มสำหรับวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ ราคาทองคำก็อาจจะมีความผันผวน ก็ให้ใช้ความระมัดระวังในการเทรดในช่วงเวลาดังกล่าวครับ สรุปกลยุทธ์การเทรดอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าสิ่งที่ต้องดูจุดสำคัญก็คือแนวต้านนะครับ หนึ่งเก้าสามสอง ดูอย่าให้เบรกขึ้นเหนือเส้นนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามสอง แล้วก็เผื่อถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เลยนะครับ ถ้ามีการสวิงขึ้นไป ก็ดูอย่าให้ยืนเหนือ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็ยังอยู่ในกรอบเทรดเดิมนะครับ ที่สำคัญที่สุด ถ้าราคายืนเหนือ หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ได้ให้รอก่อนนะครับ ยังไม่ใช่จุดที่จะเข้าบายทันทีนะครับ ก็รอดูที่แนวต้าน แนวต้านที่เป็น trend line นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดูว่าทองสามารถที่จะเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้ายังเบรกไม่ได้ก็ยังมองอยู่ว่าทองก็มีโอกาสที่ปรับฐานลงมาต่อเนื่องได้นะครับ ส่วนจุดทำกำไรก็คือเป็นแนวรับที่เป็น trend line หรือแนวรับเดิมที่ หนึ่งแปดเก้าสาม ประมาณนี้นะครับ ก็ยังเทรดอยู่ในกรอบนะครับ กลยุทธ์การเทรดของเราก็คือเด้ง sell อยู่นะครับ เด้ง sell จนกว่าราคาจะกลับมายืนเหนือ หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็ trend line เส้นนี้นะครับ ก็อาทิตย์หน้ากลยุทธ์การเทรดก็ให้ดูภาพรวมประมาณนี้นะครับ ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ